ร้านนี้แหละค่ะที่เพื่อนฉันบอกว่าอาหารอร่อยที่สุด
ครับ
นั่งก่อนเลยค่ะ
ครับ
น้องคะสั่งอาหารค่ะ
เมนูอาหารค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
อืม อ๋อ ฉันเอาปลาทอดสมุนไพรสามชุดเลยนะคะ แล้วก็ตำไทยหนึ่งยำวุ้นเส้นหมูสับหนึ่งแล้วก็เอาอีกอ๋อยำรวมทะเลอีกหนึ่งค่ะ เอ็นไก่ทอดหนึ่งนะคะ แล้วก็ อ๋อต้มยำปลาหมึกสองค่ะ แล้วก็ขอข้าวผัดจานใหญ่เลยนะคะหนึ่งชุดค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
ค่ะ
เอ่อ คุณดาวครับ เรามากันแค่สองคน สั่งอาหารเยอะขนาดนี้จะกินหมดเหรอครับ
กินไม่หมดก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะได้กินอย่างละนิดละหน่อยก็โอเคแล้วค่ะ
ครับ เอ่อ คุณดาวครับ
คะ
เอ่อ ผมขอถามอะไรคุณดาวหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะคุณชาติอยากถามดาวอะไรถามมาได้เลยค่ะดาวพร้อมตอบทุกคำถามเลยค่ะ
คือ ผมไม่ซีเรียสหรอกนะครับ ที่คุณดาวให้ผมซื้อโน่นซื้อนี่ให้ หรือให้ผมพามากินร้านอาหารแพงๆ แต่ สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือ ที่เราคบกันทุกวันนี้ คุณดาว รักผมจริงๆใช่ไหมครับ
ถามอะไรอย่างนั้นล่ะคะฉันก็ต้องรักคุณอยู่แล้วสิ ฉันนะรักคุณจริงๆฉันไม่ได้หวังสมบัติอะไรคุณเลยนะคะ
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ ไม่เอานะไม่คิดมากนะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าเรากินข้าวเสร็จคุณชาติพาดาวไปซื้อมือถือเครื่องใหม่ได้ไหมคะ มือถือที่ดาวใช้อยู่มันเก่ามากแล้วอ่ะ
ได้สิครับ
กินอิ่มหรือยังคะ
อิ่มแล้วครับ
งั้นดาวเช็คบิลเลยนะคะ
ได้ครับ
น้องคะ เช็คบิลค่ะ
ทั้งหมด สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
สามพันห้าร้อยบาทเลยเหรอครับ รอแป๊บนะครับ ฮัลโหล อะไรนะครับ บริษัทของเราถูกฟ้องล้มละลายเหรอครับ
เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณ
เอ่อ คือหุ้นส่วนของบริษัทผมโทรมาบอกว่า บริษัทของผมถูกฟ้องล้มละลาย แล้วเงินทุกบาทที่ผมมีบัตรเครดิตของผมถูกอายัดหมดเลยอะครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ
ขอโทษนะคะ แล้วค่าอาหารพวกนี้
รอแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมขอคุยกับแฟนผมก่อน ยังไงเดี๋ยวผมจะจ่ายให้นะครับ เอ่อ คุณดาวครับ คุณดาวช่วยจ่ายค่าอาหารมื้อนี้ให้ผมไปก่อนได้ไหมครับ
คุณจะบ้าเหรอ ทำไมฉันต้องมาจ่ายค่าอาหารพวกนี้ด้วย คุณเป็นคนพาฉันมา คุณก็ต้องเป็นคนจ่ายสิ
ผมรู้ แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังเจอปัญหาอยู่ คุณช่วยจ่ายค่าอาหารไปก่อนไม่ได้หรอ นะนะจ่ายผมไปก่อนนะ
ไม่ ฉันไม่จ่าย อีกอย่าง ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร ยังไงฉันก็ไม่จ่าย
นี่คุณพูดอะไรออกมาคุณดาว ผมซื้อของให้คุณตั้งเยอะตั้งแยะ ค่าอาหารแค่เนี้ย คุณจ่ายให้ผมไปก่อนไม่ได้เลยเหรอ
อยากโง่ซื้อให้เอง ช่วยไม่ได้ ฉันยังยืนยันคำเดิม ยังไงก็ไม่จ่าย
สวัสดีครับคุณลูกค้า มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
เอ่อ คือผมกำลังคุยกับแฟนผมเรื่องจ่ายค่าอาหารอยู่อะครับ
คุยอะไร ฉันไม่รู้เรื่องนะ
นี่อย่าบอกนะครับว่าพวกคุณไม่มีเงินจ่ายค่าอาหาร
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นผมก็คงต้องโทรเรียกตำรวจมาแล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะ กินแล้วไม่ยอมจ่ายแบบเนี้ย โทรแจ้งตำรวจมาจับมันเลยค่ะ มีอย่างที่ไหน สั่งอาหารมาเต็มโต๊ะ แต่ไม่มีปัญญาจ่าย
เอ๊ะ แต่พวกคุณสองคนมาด้วยกันไม่ใช่เหรอครับ อีกอย่างอาหารบนโต๊ะนี้ คุณก็เป็นคนสั่งทั้งนั้นเลยนี่ครับ
เออ
เอาเถอะครับ พวกคุณห้ามไปไหนทั้งนั้น นั่งรอตำรวจอยู่ที่ร้านของผมนี่แหละครับ
เปล่านะฉันไม่ได้เป็นคนสั่งซะหน่อยมันต่างหากที่เป็นคนสั่ง โทรแจ้งตำรวจมาจับมันเลยค่ะ
คุณดาว คุณจำได้ไหม ว่าผมหมดเงินไปกับคุณเท่าไหร่ คุณอยากได้อะไรอ่ะ ผมก็ซื้อให้คุณหมดเลย แต่ทำไมตอนเนี้ยตอนนี้ผมเดือดร้อน ผมขอให้คุณช่วย ทำไมคุณถึงไม่ช่วยผมล่ะ
ฉันไม่ช่วยแล้วคุณจะทำไม อีกอย่างนะ กรุณาอย่ามาทวงบุญคุณกับฉัน คุณคะ รีบตามตำรวจมาเคลียร์เลยค่ะ ฉันจะได้รีบไป
คำก็เรียกตำรวจ สองคำก็เรียกตำรวจ ผมแค่ให้คุณจ่ายเงินแทนผมแค่นี้ คุณถึงกับต้องบอกเจ้าของร้านเรียกตำรวจมาจับผมเลยเหรอ ตกลง ที่ผ่านมา คุณไม่ได้รักผม คุณต้องการแค่สมบัติของผมใช่ไหม
ใช่ ฉันรักเงินของคุณ รักเงินเท่านั้นจำไว้
ฉันจ่ายบิลนี้ให้คุณลูกค้าก็ได้ค่ะ
คุณเนี่ยนะ จะจ่ายค่าอาหารให้ผม เพราะอะไรอะครับ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าฉันรู้สึกไม่โอเคกับสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ตอนนี้ ฉันก็เลย อยากช่วยคุณค่ะ
อีกคน เป็นแค่เด็กเสิร์ฟจนๆแล้วอยากช่วย คนถังแตก <laughs> ตลกสิ้นดี
คุณนัทคะ ค่าอาหารโต๊ะนี้ฉันจะรับผิดชอบเองค่ะ
อืม แล้วแต่ชมก็แล้วกัน
คุณครับ เอ่อ ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ที่ช่วยจ่ายค่าอาหารให้ผม เอ่อแต่ว่าผมไม่มีเงินคืนให้คุณหรอกนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเต็มใจช่วยคุณ ฉันไม่ได้หวังเงินนั่นคืนหรอกค่ะ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอครับ เอ่อ ว่าแต่ ค่าอาหารเท่าไหร่ครับ พอดีว่าผมลืมอะครับ
สามพันห้าร้อยบาทค่ะ
นี่ครับ ค่าอาหาร ส่วนที่เหลือคุณเอาไปเลยนะครับ ถือว่าตอบแทนที่คุณช่วยเหลือผม
นี่ มันอะไรกันคะคุณลูกค้า เมื่อกี้คุณลูกค้าบอกว่าคุณลูกค้าไม่มีเงินไม่ใช่เหรอคะ
ผมก็พูดไปงั้นแหละครับ ความจริงแล้วผมมีเงินครับ แล้วก็ ผมมีเงินเยอะด้วย ตอนนี้ผมก็รู้แล้ว ว่าคุณคิดยังไงกับผม ผมจะบอกอะไรให้คุณรู้ไว้นะ ความจริงแล้ว บริษัทผมไม่ได้ล้มละลาย และบัตรเครดิตของผม ยังใช้ได้ทุกใบ
นี่ คุณเล่นตลกอะไรของคุณเนี่ย
คุณเห็นเรื่องเมื่อกี้ มันเป็นเรื่องตลกเหรอ ผมว่าไม่นะ ไม่ตลกเลย ที่ผมคิดว่าคุณรักผม และผมคิดว่าที่ผ่านมา คุณพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างผม ไม่ว่าจะมีหรือจน และมันไม่ตลกเลย ที่ผมคอยทุ่มเทให้คุณ ทั้งๆที่คุณ ไม่เคยรักผมเลย แต่กลับเป็นคนอื่น ที่ผมไม่เคยทุ่มเท และไม่เคยช่วยเหลือเขา เป็นคนยื่นมือเข้ามาช่วยผม
เอ่อ คุณชาติก็ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ ความจริงฉันรักคุณจะตายไป เออ คืองี้ ฉันรู้มาก่อนแล้วว่าคุณจะลองใจฉัน ฉันก็เลยสวมบทบาทแสดงให้คุณดูไง เป็นไง ฉันแสดงเก่งไหม
คุณแสดงได้ดีมาก เพราะสิ่งที่คุณแสดง มันแสดงออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ ที่โหดร้ายของคุณ คุณแสดงความใจดำ และความเห็นแก่ตัว ออกมาได้แบบไม่มีที่ติเลยแหละ คุณนี่มันสุดยอดจริงๆผมขอบายนะ ชาตินี้ หรือชาติไหนๆ เราก็อย่าได้เจอกันอีกเลย น้องครับ ไว้พี่ว่างๆ พี่จะมากินข้าวที่นี่อีกนะ
ค่ะ คุณลูกค้า